อาชีพฟรีแลนซ์เงินเข้าแต่ละเดือนไม่ตรงกันนะครับแต่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีขั้นต่ำที่เข้ามาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40,000 นะครับจะดาวน์รถ 30% เนี่ยผ่านยากไหมนะครับก็ปกติอาชีพทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้เป็นในรูปแบบของเงินเดือนคงที่เนี่ยรายได้แต่ละเดือนไม่เท่ากันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเวลาเขาดูเนี่ยเขานับ statement ย้อนหลังประมาณ 6 เดือนซึ่งเขาก็จะเอามาถัวเฉลี่ยกันว่าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่มันเกิน2เท่าของค่างวดไหมนะครับซึ่งอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่สามารถยื่นไฟแนนซ์ผ่านได้เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ประเด็นอยู่ที่เรื่องเอกสารนะครับที่เราจะเอามาอ้างอิงได้นะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยไฟแนนซ์ก็จะขอสัญญาจ้างงานที่มีการระบุรายละเอียดชัดเจนนะครับว่าจ้างงานเกี่ยวกับอะไรให้ผลตอบแทนให้ค่าจ้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปเทียบกับในตัว statement นะครับหรือว่าเงินที่เข้าบัญชีย้อนหลังประมาณ 4-6 เดือนว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับในส่วนของรายได้เนี่ยต่อเดือนถ้าเกิดขั้นต่ำ 40,000 เนี่ยคิดว่าผ่านแล้วในเรื่องของรายได้นะครับน่าจะเกิน2เท่าของค่างวดอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ไปวัดกันที่เรื่องเอกสารสัญญาจ้างที่จะเอามาอ้างอิงเนี่ยว่าหามาได้แล้วมันตรวจสอบได้ชัดเจนหรือเปล่า